ไทล็อก – โลจิสติกซ์ สองพันยี่สิบห้า งานแสดงเทคโนโลยีและบริการด้านการจัดการคลังสินค้า การเคลื่อนย้ายบรรจุ โหลด การขนส่งสินค้า โลจิสติกส์ไอทีและ อี-โลจิสติกส์ ที่ครบวงจรที่สุดแห่งปี จัดโดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ดี ไอ ที พี กระทรวงพาณิชย์ และ อาร์ เอ็กซ์ เทรดเด็กซ์ ผู้นำด้านการจัดงานแสดงสินค้าแห่งอาเซียน เปิดแล้ววันนี้ถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ที่ ฮอลล์ เก้าสิบแปด ไบเทค บางนา รวบรวมนวัตกรรมและบริการจาก สี่ร้อยสิบห้า แบรนด์ ยี่สิบห้า ประเทศ พร้อมโซนแสดงนวัตกรรมแห่งอนาคต และการสัมมนา นวัตกรรมแห่งอนาคต และการสัมมนารวมกว่า สิบหก หัวข้อ ด้านการจัดการโลจิสติกส์และการค้าระหว่างประเทศ ดึงดูดผู้ที่เกี่ยวข้องกับโลจิสติกส์ทุกภาคอุตสาหกรรม ทั่วอาเซียนจำนวนรวมกว่า เก้าพัน ราย คาดว่าจะสร้างเงินสะพัดกว่า หกร้อย ล้านบาท
งาน ไทล็อก – โลจิสติกซ์ ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ก็กลับใหม่หนหนึ่งนะคะ เราจะจัดเป็นประจำทุกปีในเดือนสิงหาคมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในงานของเราเนี่ยก็จะมี ห้า โปรไฟล์หลักๆ ด้วยกันนะคะ จะมีโปรไฟล์ที่เกี่ยวกับ Logistics Service Provider ที่เกี่ยวกับผู้ที่ให้บริการการขนส่งไม่ว่าจะเป็นทางรถทางรางทางเรือหรือทางอากาศนะคะ มีเรื่องของ warehouse management นะคะ เรื่องของ packing เรื่องของเอ่อ loading นะคะ เรื่องของ logistics ไอ ที แล้วก็ e-logistics นะคะ แล้วก็มีเรื่องของเอ่อการจัดการบริหารโครงสร้างต่างๆนะคะที่เกี่ยวกับคลังสินค้านะคะฉะนั้นเนี่ยถือได้ว่าเป็นการครบจบในงานเดียวนะคะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้พูดถึงคนที่อยู่ในวงการโลจิสติกส์เท่านั้นนะคะ แต่ว่าท่านใดที่มีการค้าขายนะคะ มีการซื้อของซื้ออาจจะเป็นซื้อวัตถุดิบนะคะ แล้วก็มีการส่งสินค้าสำเร็จรูปหรือส่งอะไรต่างๆเนี่ยที่มีการซื้อขายตั้งแต่ระดับไซส์ S นะคะ หรือเป็นไซส์ L ไซส์ใหญ่เลยเนี่ยเรียกได้ว่างานเราเนี่ยตอบโจทย์ในทุกๆความต้องการนะคะฉะนั้นเชิญมาชมดูงานได้เลยนะคะฉะนั้นไฮไลท์ของเราปีนี้ก็เยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในฟลอร์ของเราเนี่ยมีผู้ที่มาร่วมงานทั้งหมดเนี่ยกว่า สามร้อย กว่าคูหาด้วยกันนะคะ ทั้งจากในประเทศนะคะ แล้วก็จากต่างประเทศนะคะ ถ้าเรานับเป็นแบรนด์เนี่ยมีถึงกว่า สี่ร้อย กว่าแบรนด์ด้วยกันจาก ยี่สิบห้า ประเทศนะคะ ปีนี้เนี่ยจะมีการเน้นเยอะมากในส่วนของเอ่อ Green Logistics นะคะ จะสังเกตว่ายกตัวอย่างเช่นเอ่อจะมี โฟล์คลิฟต์ที่เป็นโฟล์คลิฟต์ที่เป็น อี วี นะคะทั้งหมดเลยนะคะ รวมทั้งระบบต่างๆ ที่เป็นระบบที่เกี่ยวกับการขับเคลื่อน รถยนต์นะคะ ระบบกล้องต่างๆ ระบบ warehouse ที่เป็นระบบน็อกดาวน์นะคะ ที่ไม่สร้างความ ผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ง่ายแล้วก็เร็วต่อการทำงานนะคะทั้งนั้นเนี่ยทุกๆอย่างที่อยู่ในฟลอร์ของเราเนี่ยใน hall เนี่ยเป็นไฮไลท์ของเราแทบจะทุกบูธนะคะฉะนั้นเนี่ยอีกไฮไลท์หนึ่งก็คือเรื่องของ Innovation Zone นะคะซึ่งปีนี้เนี่ยเราเอาทั้งระบบมาให้ดูนะคะตั้งแต่ระบบ conveyor ตั้งแต่เป็นการกางกล่องออกมานะคะแพ็คสินค้าลงในกล่องปิดกล่องนะคะติดโลโก้ติดบาร์โค้ดนะคะแล้วก็ลงแพลเลตพร้อมที่จะเก็บใน warehouse หรือพร้อมที่จะขนส่งนะคะก็จะโชว์ให้ดูว่าทั้งระบบที่เป็น automated ไม่มีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเลยเนี่ยในระบบเนี่ยจะทำงานยังไงนะคะจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็ลดต้นทุนในการขนส่งในการจัดเก็บสินค้าในการบริหารการคลังทั้งหมดได้อย่างไรนะคะดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็คืออีกหนึ่งไฮไลท์ที่อยู่บนฟลอร์นะคะอีกไฮไลท์หนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของการสัมมนานะคะเรามีสัมมนาหลักไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อ logistic Symposium นะคะหรือเรื่องของเอ่อสัมมนาที่เราร่วมมือกับทาง World Bank นะคะเรื่องของ Logistic เอ่อ เอ่อ Productivity Index นะคะอันนั้นเนี่ยก็จะมาฟังกันได้ในแง่ของการเสริมความรู้เพื่อที่จะกลับไปเพิ่มประสิทธิภาพประสิทธิผลในการทำงานและมีอีกสัมมนาย่อยๆอีกทั้ง สิบหก สัมมนาด้วยกันนะคะที่จัดโดยสมาคมสมาพันธ์ทางด้านโลจิสติกส์ต่างๆนะคะดังนั้นเนี่ย ครบทุกองค์ความรู้นะคะไม่ว่าจะเป็นการมาพูดคุยมา network นะคะมาหาซื้อสินค้าต่างๆที่เกี่ยวข้องทั้ง supply chain ของ warehouse แล้วก็ logistics นะคะเข้าไปปรับปรุงพัฒนาการทำงานทางด้านการบริหารการคลังแล้วก็การขนส่งของบริษัทของท่านเองนะคะไม่ว่าท่านจะอยู่ในธุรกิจใดๆถ้ามีการซื้อขายเนี่ยงานเราตอบโจทย์ของทุกท่านเลยนะคะก็ขอเรียนเชิญนะคะเรามีงานสามวันด้วยกันนะคะเริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะวันพุธที่ยี่สิบ จนถึงวันศุกร์ที่ยี่สิบสองสิงหาคมนี้นะคะที่ไบเทคบางนาฮอลล์เก้าสิบแปดนะคะงานเรามีตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะคะมาลงทะเบียนหน้างานได้เลยนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็เชิญเยี่ยมชมงานได้เลยทั้งสามวันค่ะงานนี้เนี่ยเป็นการร่วมมือกันนะคะระหว่างบริษัท อาร์ เอ็กซ์ นะคะ Tradex นะคะกับทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเดี๋ยวเราเรียกว่า ดี ไอ ที พี นะคะฉะนั้นแน่นอนก็คือเมื่อมีการจัดงานร่วมจากทางภาครัฐเนี่ยก็เป็นจุดประสงค์ชัดเจนแล้วว่า ธุรกิจโลจิสติกส์เนี่ยและการบริหารการคลังเนี่ยเป็นธุรกิจหนึ่งที่ภาครัฐเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็มีการส่งเสริมอยู่ตลอดเวลานะคะฉะนั้นเนี่ยภาครัฐก็จะเป็นผู้ที่ให้ความ ร่วมมือในการจัดงานนี้นะคะแล้วก็ส่งเสริมผู้ที่เป็นผู้ประกอบการค้าที่เป็นแบรนด์ไทยนะคะส่วนทาง อาร์ เอ็กซ์ Tradex เนี่ยก็จะนำผู้ที่ประกอบการค้าจากแบรนด์ต่างประเทศไม่ว่าจะบินเข้ามาออกงานหรือว่าจะมี ตัวแทนอยู่ในเมืองไทยอยู่แล้วนะคะนั่นก็จะเป็นการโชว์ให้เห็นศักยภาพว่าเรื่องของการบริหารการคลังและการขนส่งเนี่ยเป็นเรื่องของ network นะคะ network ทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเราพูดถึงการค้าเนี่ยจะไม่อยู่ในประเทศอย่างเดียวแล้วนะคะจะขยายไปจนทั้งเพื่อนบ้านจนถึงในเอเชียด้วยกันหรือแม้แต่ทั่วโลกฉะนั้นเนี่ยทาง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 ภาครัฐเนี่ยก็ได้รับ ให้มีนโยบายในการส่งเสริมเรื่องของโลจิสติกอุตสาหกรรมโลจิสติกเนี่ยตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำเพราะว่าถือว่าเป็นต้นทุนหลักอันนึงเลยของผู้ที่ประกอบการค้าของทุกบริษัทด้วยกัน
ก็ วันนี้มาเปิดงาน ไทล็อก โลจิสติกส์ นะครั้งที่แปด นะครับคือเป็นงานที่แสดงถึง เรียกว่าอะไรนวัตกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการ ขนส่ง ซึ่งมีหลายรูปแบบเลยนะฮะผมผมเรียนอย่างนี้ก็แล้วกันว่าโลจิสติกส์เนี่ยคือหัวใจของการ ค้าขายนะมันเป็นเรื่องของต้นทุน นะฮะแล้ววันนี้ทางคุณวราพรซึ่งเป็นคนผู้จัดเนี่ย ทางคณะกรรมการเนี่ย เขาจัดทำให้เห็นแล้วเอาสิ่งที่เป็นทั่วโลกเอามาเอามาให้กับคนไทยหรือผู้ประกอบการที่มีความสนใจเนี่ยได้มาดูเรื่องของการประกอบกิจการนะครับว่าต่อไปนี้การขนส่งเนี่ยมันจะเป็นหัวใจที่สำคัญนะครับแต่ผมก็บอกนะการขนส่งเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันก็ประสบปัญหาหลายเรื่องไม่ว่าเรื่องของ โลกร้อนเรื่องของกติกาที่เปลี่ยนไปของโลกรวมถึงเรื่องของไอ้ geopolitics ด้วยเพราะฉะนั้น ผู้ประกอบการก็ต้องมีเรียกว่าต้องหาเรื่องใหม่ๆมาในการที่นำไปสู่เรื่องของการ ค้าขายในการจะนำลดเรื่องต้นทุนอะไรต่างๆแล้วผมดูจากในงานแล้วก็เห็นมี นวัตกรรมหลายอย่างนะครับที่จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ ผู้ประกอบการเนี่ยได้ลดต้นทุนและสามารถทำให้การค้าขายได้ได้สะดวกยิ่งขึ้นที่สำคัญที่สุดคือว่าผมผมเชื่อว่าคนไทยเนี่ย ที่เป็นผู้ประกอบการทางโลจิสติกส์ก็มีความสามารถนะ มีทั้งเรื่องของ warehouse เรื่องของอะไรต่างๆเนี่ย คือเริ่มตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำครบทั้งระบบเลยนะครับก็อยากจะสนับสนุนนะฮะให้กับ การจัดงานครั้งนี้นะครับ ดูแลมีประโยชน์เชิญชวนคนที่เกี่ยวข้องหรือคนที่สนใจนะ มามาดูนะฮะก็งานคงมีอีกหลายวันนะครับเริ่มจากวันนี้ไปนะครับซึ่งซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งครับกระทรวงพาณิชย์เราก็เป็น หน่วยงานหลักในการที่ร่วมในการที่จะขับเคลื่อนในการค้าขายกับผู้ประกอบการนะครับซึ่งโลจิสติกส์เป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญ ในการขนส่งนะครับเพราะนั้นเราก็ขอบคุณทางการจัดงานนะครับแล้วก็ทราบว่ามีผู้เข้ามาร่วม เยี่ยมชมเนี่ยรวมถึงมีเรื่องของการลงทะเบียนมาเนี่ยและขณะเดียวกันก็มีการ seminar เรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้หลายๆมิติด้วยนะครับก็อยากจะเชิญชวนมาร่วมรับชมรับฟังในงานที่ไบเทคที่นี่ครับ